โอ้โหทำไม น้ำเยอะอย่างนี้เนาะเห็นไหมล่ะเห็นปะ
มัม
เฮ้ยเดินไปเดินไปเออมีปลาไหมมีปลาไหม
ปลา
ปลามีป่ะ
มี
มีไหม
มี
มีไหมไปเดินไปเดินไปดูนู่นพี่ชาไปนู่นแล้ว
นอน
พี่ชาไปนู่นแล้วปะ bye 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 กล้องหน่อย bye bye โอเคครับนี่ต้องจูบด้วยเหรอโอเคก็ ปองแปงกลัว ปองแปงกลัวไม่กล้าเดินนี่ ปองแปงกลัวไม่กล้าเดิน เดี๋ยวพา ทุกคนเดินมาดู วิวนี่นะโหมีกระท่อมน้อยด้วย ไหนมีกระท่อมน้อยเดี๋ยวไปนั่งกับพี่ชาสิ ไปนั่งกับพี่ชา เอ๋ ไหนนั่งตรงนี้
แต่มันมีหมา
อึ๊บ
มือหมาหมา
อ่ะเออ
เห็นหมาไหมตัวตัวเล็ก
เออเดี๋ยวก่อนให้
อืม
อ่ะอ่ะจะลงเหรอลูกอ่ะกลัวเหรอลูกแฝงกลัวแฝงกลัว กลัวเหรอลูก แฝง
ไปโรงเรียนเหรอ
กลัวลุงเล็ก
ไม่มีปลาด้วย
ไปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราไปดูทางโน้นดีกว่าแฝง
มีปลาด้วยกัน
ไปมา ไปเดินกับพี่ชาแล้วเดินไปตามพี่ชาไปพี่ชาไปแล้วพี่ชารอน้องหน่อย พี่ชารอน้องหน่อยไปเดินไปหาพี่ชาเลยเดินไป เดินเลยเดินตามพี่ชาเลยนะเดี๋ยวพี่ชาพาเดินเล่นนะ ไปเดี๋ยวพี่ชาโอ้โห
โอ้ ปลา
ไหนปลาลูก
นั่น
ในน้ำเหรอ
มัม
โอ้ในน้ำไหน
โอ้ยนู่นนู่นน้ำด้วย
ไหน
ควาย
ไหนวะโอ้มีควายควายไปพี่ชาเดิน พี่ชาเดิน
ควาย
พาปองแป่งไปแล้ว
ควาย
นะเดินตามพี่พี่ชาไปแล้ว
ควาย
เดินตามพี่ชาไป
นู่นควาย
นู่นพี่ชาไปแล้วอ่ะเดินไป อ้าวกลัวกลัว
โอ้
อ้าวกลัวอ่ะพี่ชาจับมือน้องหน่อย จับมือน้องเดินแล้วเออเดินไป จับมือทางซ้ายเออโอเคค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไม่ต้องไม่ต้องเดินเร็วหรอกลูกค่อยๆเดิน ก็จะเป็นที่นั่งอันนี้คือทำใหม่ อันเนี้ยทำใหม่
ว่านั่งตรงนี้ได้
ไป ไหนไปดูดิจะไปตรงไหนได้
ตรงนู้น
ไหนไปดู ดูดิ อ่ะพาไปพาน้องพาน้องไปตรงไหน
ไหน
ไปเดินไปเลย
เออ
โอ้โหมีปลาไหมลูก
ปลา
มีปลาไหม
นาน
อ๋อไม่มีนี่ไงปลาน้อยเต็มเลย เห็นไหมปลาน้อยๆนู่นเห็นไหม เออเหอ
ไหน
ไปไปเดินไปดูสิ
เขาปล่อยเขาปล่อย
ไปเลย
เขา ปลาน้อยน้อย
เออมีแต่ปลาน้อยปลาใหญ่ไม่มี
ใช่
เดี๋ยวเราไปชายหาดดีกว่านิชา ป่ะเดินเลี้ยวขวาไปเนี่ยไปชายหาดนู่นทางนู้น นู่นเดี๋ยวเราไปเดินไปทางนู้นกันไปพาแป่งไป
นู้น
เลี้ยวขวาเดินลงไป
นู้น
โอเค อ่าเดินเลยลูกเลี้ยวไป เดี๋ยวเราไปชายหาดกันก่อน มันมีชายหาดให้นั่งด้วยนะตรงเนี้ย
อืมไม่ใช่ดินด้วย
เห็นไหมเออมันเป็นทรายไม่ใช่ดินลูก เป็นทราย
เป็นทราย
ไปเดินไป
เล่นได้ทรายอ่ะ
อ๋อก็จะมี อาหารตามสั่ง อ่าเดินไปเลย
ปลา
ปลามีปลาไหม
แม่
ฮะ
ปลาตัวเล็กๆนั่น
เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าตรงนี้อันตราย มีฉลามด้วยเนี่ยมีป้ายเขาบอกว่าอันตรายมีฉลาม ตรงนี้ เราอย่าลงนะเดี๋ยวฉลามกัดแน่เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมเนี่ยดูเหมือนหาดทรายเลยเนาะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ฮะเห็นไหมลูก ฮะ
ไก่
ห่านห่านลูก ห่าน
มันมีน้ำตัว
เนี่ยเห็นไหมเหมือนน้ำทะเลไหม
ใช่
เหมือนไหมเหมือนไหมชา
เหมือน เหมือนดิ
เออพี่ชาบอกว่าเหมือนแล้วแป่งว่าเหมือนเปล่า
มน
เหมือนเนาะป่ะเดี๋ยวเราไปดูนกอะไรเนี่ยตรงโน้นนะใหญ่ๆไปดูดิพี่ชาพาไปดูดิ ป่าแป่งไปดูดิอ่ะเดินตามพี่ชาไป
นก
ไปอ่า
นก
นกอะไรลูกไปดูสิ
นก ก็มีตีนสายด้วย
ไปดูสิ โอ้มีชิงช้าด้วย
จ้า
เออมีชิงช้าด้วย
แล้วก็มีก้อนหินใหญ่
อืมมีก้อนหินใหญ่ด้วย
ไก่ อ๋อ
เดี๋ยวอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มันมากนะอย่าไปใกล้มันมาก
มันตัวอะไรลอยๆ
ไหนตัวอะไรเนี่ยทุ่น ทุ่นลอยน้ำ
พุ่งเลยน้ำ
เออ
แข่งปล่อยพุ่งเลยน้ำ
เออเนี่ยเราอย่าไปใกล้มันมากนะเห็นเปล่าเดี๋ยวมันจะ จิกเรานะ
ใช่
อืม เดี๋ยวมันจิกเรา
สวยครับ
เรา
มันมีมันมีสลามใหญ่ๆเลย
ใช่ เออมันจิกเรานั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้นั้นน่ะไอ้นกนั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลงได้
ห่านเหรอ
มันลงได้อันเนี้ย
อืม ไหนไปตรงไหนอีกเนาะ เราจะเดินไปตรงไหนอีก
มันมี
เราเดินไปโน้นไหม
อุ้ย
เดินตรงไปโน้นไหม
โอ้ย
ขึ้นไปดูตรงโน้นไหม
อุ้ย นก
หื
นก
นกไหนลูก
มันมีปลาฉลามใหญ่ๆ
ฮะ มีฉลามด้วยนะเขาบอกว่ามีฉลามไง
ใช่มี
มีไหมเนี่ย
มี
ในทะเลใช่ไหมมีต้นมะพร้าวเห็นไหม โอ้โห
ไม่มีต้นมะพร้าวเลย
มีต้นมะพร้าวด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มันร้องอะไรร้อง
อันนี้ตัวอันนี้เลย
อะไร
มันตัวร้อนอุ้ย
ห่าน
อุ้ย
ใช่ไหมใช่ห่านไหม
อุ้ยอุ้ย
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้
ใจเป็นไรลูกตกใจเหรอ
เนื้อ มันมี
ฮะ
มันมี ก็ไม่มีปลาดาวด้วย
ใจ โอ้มีปลาดาวด้วย
ก็ก็มีผู้หนีบมีมี
โอ้มีผู้หนีบหนีบอะไรวะ <laughs> ไปแล้วเราเดินไปนู่นดีกว่า เดินห่างๆมันหน่อยนะเดี๋ยวมันจิกนะ
นู่น
<laughs> มัน อืม ไปเดินไปบ๊ายบายส่งจูบมันยัง
ไป
ส่งจูบมันยัง
ปาทีนะ
เออส่งจูบมันด้วย
ตี
เออ
อ๋อ ปลา อ้าว
อ่า
เขามานอนเนี้ย
อ๋อ ไปโอ้มันมีนี่ด้วย
นอน ฮะ
เห็นไหมมันเป็นบ้านพักด้วยเห็นไหม โอ้ย
ใจ
มันเป็นบ้านพัก
เรา
นี่ไงเราไปดูที่บ้านพักใหญ่ไหม
เรา ใหญ่
อ่าไหนพา
เรา
น้องไปดูเลยเนี่ยเดินขึ้นสะพานตรงโน้นเลย เดินไปเลย
เดิน
เออเดินไป
เออก็มีป้ายเล็กด้วย
เดินไปเดินไป ค่อยๆเดินนะดูดีๆ
ปลาก็มีปลาฉลามใหญ่ๆ
เออมันเขาบอกว่ามาเขาบอกว่าอันตรายมีปลาฉลามนะ
หมา
อืม เออเออเดินไปเดินไป
น้ำสวยมาก
สวยไหม
สวย
โอ้สวยมากเลยไง
เออปลา
ปลามีไหมปลา
มีนอนมีจระเข้ด้วย
อ๋อ
เย่
ไอ้เข้ไม่มีหรอก ไม่มีไอ้เข้หรอกมีแต่ปลาใช่ไหม
ปลา นัน
อืม
เย่ ได้
เดี๋ยวดิ
แน่นอน
โหบรรยากาศยืนแบบเหมือนทะเลมากเลยอะ เนาะดูดิดูวิวดิ เนี่ยโหเหมือนแบบเราอยู่แบบ เขาเรียกอะไรอะ
แล้วได้ปลา
มาลดีฟมาลดีฟนี่เหมือนเราอยู่บนเกาะใช่ไหม
ก็มีอันนู้นด้วย
ใช่ไหมนิชา
ใช่
นะ นะเหมือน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 อยู่ที่เกาะเนาะเราเหมือนอยู่ที่เกาะไหมเนี่ย ดูดิโหบรรยากาศเหมือนอยู่ที่เกาะเลย
เอ้ย ห้องน้ำด้วย มีห้องน้ำด้วย
เออมีห้องน้ำด้วยใช่ไหม เออโอเค
ใช่
ห้องน้ำมาไว้ทำอะไร
ไว้กดปี
โอ้ไว้ปวดขี้ <laughs> ไหนขึ้นไปทางไหนขึ้นมาจะขึ้นไปทางโน้นเหรอ
นู้น
อ๋อ
นี่
เออไปจะไปขี้เหรอลูก
แบง
โอเคไปไปเดินดีๆเดินดีๆนะเดี๋ยวร่วง โอเค ตรงนี้ก็จะมีวิว ฝั่งโน้นก็จะเป็นอาคารอ่า ใหญ่นะที่ไปสามารถไปนั่งกินนั่งอะไรได้ฝั่งโน้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับเหมือนทะเลเหมือนทะเลสาบจริงๆเลย สวยงาม
ใหญ่มาก
ใช่ โอเคแล้วพักตรงนี้เหรอ
น้ำ
ไปเดี๋ยวเดินไปตรงเดินไปนั่งต้นไม้ดีกว่า ไปพาน้องไปแล้วไปพี่ชาไปแล้วเดินไปสิลูก ไป
ไป
ไประวังตกนะ ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ โอ้ยสวยจังเลยดอกไม้ ดอกไม้สวยไหม โอ้โหสวยจังเลยนิชาดอกไม้อ่ะ สวยเนาะ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆเดินนะ
เลยนะ
ไปไหนเราเดินไปไหนอีก เราจะไปทางไหนอีกไหม
ใหญ่มาก
โอ้โหใหญ่มากเลยก้อนหิน
ไม่มี
เออเราลงไปไม่ได้นะโอ้ยดอกไม้สวยจังเลยสีเหมือนหมวกนิชาเลยสีอะไร สีหมวกนิชา <laughs> หมวก
ตา แบง
หมวกอยู่ไหนลูก
แบง
เออหมวกอยู่บนหัวเลยจะก้มหาอะไรล่ะลูก <laughs> ใช่ไหมแปงมีหมวกไหมแปงไม่มีหมวกเหมือนพี่ชาเลย ไปเดินไปนั่งต้นไม้ตรงนู้นดีกว่าไป
ไป
เออโอเคเดี๋ยวค่อยเดินจับมือน้องด้วย จับมือน้องทางนี้โอเคไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ระวังตกนะ
ค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบนะ
เนี่ย
พี่ชาจับมือสิลูกให้พี่ชาจับมือ โอเคเดินไปเลย
พี่นะ
จะจับมือยังไงล่ะลูกอ่ะไปโอเค
เฮ้
โอเคชาเดินเข้าในหน่อย ชาเดินเข้าในหน่อยเดี๋ยวตกโอ้บายบายใครเนาะ บายใครลูก
ไป
โอ้บายบายใครไหนไม่มีใครเลยลูกเอ้ย ไม่เห็นมีใครเลยบาย
ไม่รู้เนี่ย
อ๋อบายรถเหรอ
ใช่
บรรยากาศลมเย็นจังเลยเนาะ
พี่ยังซาลาดิกามาเลย
เย็นเย็น อ่าเดินดูทางด้วยชาพี่ชาเดินดูทางด้วยนะเดี๋ยวพี่ชาตกไปนะ
พี่พี่ยังไม่ใส่ พี่พี่ยังไม่ใส่ลาดิกาเลย
เอออะไรนะ ไม่ใส่นาฬิกาอะไรไม่ใส่นาฬิกา
นาฬิกาเถียงนะ
โอ้ยมันมีเกาะด้วยพี่ชา มันมีเกาะด้วยนี่ไงเราไปเที่ยวเกาะไหม นี่นี่ทางนี้ทางขวามือลูก นี่นี่ไงเกาะเห็นเกาะไหม
เห็น
มาเดี๋ยวเราลงไปเราลงไปเที่ยวเกาะดีกว่าไป ลงไปเที่ยวเกาะแล้วพี่ พี่ชาพาน้องลงไปเที่ยวเกาะสิโอ้โหสวยจังเลย ดูเกาะมีต้นมะม่วง <laughs> มะพร้าว <laughs> นี่นี่ลงตรงนี้ลูกลงตรงนี้นี่นี่นี่ลง ลงตรงนี้เห็นเปล่าเห็นบันไดไหม เนี่ยพาน้องลงบันไดเนี่ยไปเที่ยวเกาะ
ใช่เอาที่
ใช่ไหมอ่าเดินลงไปพี่ชาลงไปก่อน อ่าอ่าลงอ่าแปลงตามตามพี่ชาไปอ่าเดี๋ยวพ่อจับเดี๋ยวพ่อจับมือเดี๋ยวพ่อจับไม่เป็นไรอ่าลงไปเลยเดี๋ยวพ่อจับโอเค ฮึบ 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 ฮึบโอ้โห โอเคเราถึงเกาะแล้ว
ตาก
เราถึงเกาะแล้วอ้าวพาเด็กสองคนนี้มาทิ้งเกาะดีกว่าปะเรากลับดีกว่า <laughs> ใช่ไหมปล่อยเกาะกันแล้วปล่อยเกาะเนาะ เอามาปล่อยเกาะดีกว่ามาเฮ้ยโหมันเนี่ยมันมีต้นมะมะพร้าวด้วยชา เห็นไหมเรามานั่งเกาะกัน เห็นไหมสวยไหมเกาะ เกาะสวยไหมลูกเกาะสวยไหม สวยเปล่าเกาะ
สวยสิ
สวยสิเห็นไหมนะโอ้โหเดี๋ยวเรานั่งดูดินั่งดูน้ำโอ้โห พี่ชานั่งดูแล้วพี่แปงมานั่งดูน้ำกับพี่ชาหน่อย อ้าวแปงไม่สนใจ <laughs> แปงจะไปแล้ว <laughs> แปงจะไปแล้ว โอเคเดินดีๆลูกไป
ไปไปที่อื่นกัน
โอเคไปที่อื่นกัน จับน้องไป
ระวังมันสูงนะ
ระวังตกนะจับน้องไป
เจอ
เออค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เจอ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะอ่าเดินเดินไป
นี่
โอเค ค่อยเดินนะไม่ต้องรีบนะ
ด้วย
เออ ไปไป
สีนี้เลย
อ่าเลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายลงไปนี่เราจะไปนั่งนี่ทางนี้นี่ทางนี้นี่ไปลงไป โอเค <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามานั่งพักก่อน โอเคเก่งมาก โอ้โหลมเย็นจังตรงนี้ เดี๋ยวเรามานั่งพักตรงนี้ด้วยพี่ชาพี่ชาลงไปสิกล้าลงเปล่า ฮะ
ใช่
อ่ะแปงกล้าลงเปล่าลูก
ลงได้นิชาเคยลง
แปงกล้าลงไหม
ชา
ใครกล้าลงอ่ะใครกล้าลงยกมือ
นิชาลงไปแล้ว
ใคร
ป๊อกแป๊ง
อ้าว <laughs> ไม่ชาไม่กล้าลงอ่ะเดี๋ยวพ่อลงไปให้ดูก่อนมาเดี๋ยวพ่อลงมาให้ดู หนึ่งสอง เฮ้ยนี่ไงพ่อลงมาแล้ว อ้าว โอ้ยนอนสบายเลยแปงลงมาลูกโอ้โห ลงมาหาพ่อมาเอาลง แปงลงมาหาพ่อ มานี่ไงพ่อนอนรออยู่เนี่ยมาลงมา
โอ้โห
มาเร็ว ลงมา
โดดลงไปเลย
กลัว
อะกลัวเหรอ กลัวเหรอลูกมาลงมาพ่อจับพ่อจับ พ่อจับมาพ่อจับมือเออฮึบ ฮึบโอ้โหเก่งมากเลยเห็นไหมพี่ชาลงมาไหมพี่ชา ชาลงมาเปล่า พี่ชาไม่กล้าลงโอ้โถพี่กาพี่ชาไม่กล้าลง bye bye เย็นสบายไหมลูก ไหนดูสิโอ้โหแปงดู
ไป
โอ้โหดูดิ อากาศมันอากาศดีมากเลยอ่ะ ใช่ไหมลูก แปงกลัวไหมเห็นไหมเรานั่งบนอะไรเนี่ยเป็นตะข่ายเนี่ยแปงกลัวตกน้ำไหมเนี่ย กลัวไหม นะ แปง
ไม่กลัว
ไหนใครไม่กลัวไม่กลัวก็ลงมา อ่ะพี่ชากลัวแน่เลยพี่ชาไม่ลงมา
เป็ดกลัว
เนาะ ฮะ
เป็ดกลัวเลยครับ
โอ้โห หุยลมเย็นดีอะดูดิ ดูดิเอ้ยไหนแม่ แม่นั่งอ้วนเลยแม่อะ แฝงดูดิแม่นั่งอ้วนเลย โอ้โห โอ้ยโหบรรยากาศดีมากเลยครับ
ใช่
โอ้โหเนี่ยดูดิ
ไป
โอ้ยพี่ชาลงมาแล้วอิ๊วเฮ้พี่ชาลงมาแล้ว ไหนโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเป็นไง สนุกเปล่า
สนุก
อ่ะพูดกับเพื่อนเพื่อนหน่อยแล้ว พูดดังๆหน่อยว่าสนุกไหม
สนุก
สนุกเหรอ ใช่เหรอ <laughs> อ่านั่งกันสองคนได้ไหม
ได้
โอเคอย่า
มีน้ำด้วย
เออระวังนะ ระวังมันตกไปนะตรงนั้นอะเรานั่งอยู่กันนี้แหละ เออ
อืมมีน้ำด้วย
ไหนมือล้วงถึงน้ำเปล่า
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะโอ้โหมือชาไม่ถึงนะ เนี่ยเห็นไหมอุ้ยมีปลาด้วยเหรอลูก
มา
ไหน ไม่มีเลย
ไม่มี
ว้ายไม่มีเลย
ไม่ ไม่มีตัวละครใหญ่ๆด้วย
ไม่มีบอบแบ เฮ้ยอะไรใหญ่ๆ คืออะไรลูก
อืมตัวละครใหญ่ๆ
อืม อืม มันคืออะไรแปงคืออะไรใหญ่ๆลูก อืม
ไม่มีใหญ่ มันคือปลาสลัมใหญ่ๆ
โอ้ยมีปลาฉลามด้วย
ใช่
โอ้
หนึ่ง
แม่อันนี้อะไร
อ้าว
มีแมงแมงในน้ำด้วยลูก
มัม
โอ้มีน้ำเห็นไหมโอ้โห
เมื่อน้ำมันมีน้ำ
อะไร
แมวน้ำมีน้ำ
แมวน้ำมันมีน้ำ
ใช่
ใช่โอเคตามนั้นแหละ
อืม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพ่อขึ้นก่อนนะ นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนสองคน เออเนี่ยพ่อมานั่งตรงนี้เออแป่งนั่งเลยสองคนกับพี่ชา ไหน bye bye เพื่อนๆหน่อย bye bye เพื่อนๆหน่อยไหนแป่ง bye bye เพื่อนหน่อยฮิต้องจูบด้วยไหนต้องจูบไงโอเคเก่งมาก ดูดิโหบรรยากาศ โอ้โหเอาขึ้นกันแล้วขึ้นกันแล้ว อ่ะถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับผมอยู่ที่ เอ่ออำเภอ
ไม่เจอเลย
อ่าชัยบาดาลเปล่า หรือหรือพัฒนานิคมอะ อยู่พัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับผมอ่าเส้นอ่า สระบุรีหล่มสักนะครับ สระบุรีหล่มสัก อ่าก็นี่ไงเส้นมันเส้นเส้น เส้นสระบุรีหล่มสัก ก็ อ่าวิ่งเส้นนี่แหละครับก็ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะบรรยากาศดีมากเลย เหมือนแบบทะเลจริงๆเลยอ่ะดูดิ
สวยไหมคะ
โอเค
ชอบไหมคะ
เราก็พาเที่ยวชมกันหมดเลยเนาะ
ชอบ
ที่นี่คือที่ไหน
ที่
เราก็พาเที่ยวชมกันหมดแล้ว
ที่น้ำ
ตองอู
เออ
ต้อง
เดี๋ยว bye bye เพื่อนๆก่อนเดี๋ยวเราจะลาแล้วเดี๋ยวเราจะลาแล้วแป๋ง bye bye เพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแป๋งกับพี่ชา เดี๋ยวแป๋งกับพี่ชาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก เดี๋ยวคอยติดตามชม ที่ช่องอะไร
ที่ช่อง
แสนดังแฟมแสนดังแฟมิลี่
ที่ช่องประชา ใช่
อันนี้ที่ช่องอะไร นี่ที่ช่องนิชา
<laughs> อะ
น้องนิชา
โอเคของแป๋งก็ต้อง ชื่ออะไร
พิซซ่า
แสน
นิชา bye bye กันค่ะ
แสนดังแฟมิลี่นะครับผมก็
bye bye เพื่อนเพื่อน
ถ้าชอบ
bye bye เพื่อนเพื่อนแล้วบอกว่าไงอีก
โอ้ทางนี้โอเค
อ่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับแสนดังแฟมิลี่นะฮะเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืม
จ้า
กดติดตามไว้ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
นิชา bye bye หน่อย
พวกเราไปเที่ยวที่ไหนจะได้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
นี่ทางนี้ดิ ทางนี้ดิหันมา
โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
bye bye แล้วพูด